Forza สามร้อย นะครับ อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ ตรงบังโคลนหน้านะครับ หนึ่งคู่เป็นรุ่น สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟหน้าด้วยนะครับ อ่า อันนี้หลอดไฟหน้า SUNBEAM นะครับ เป็นรุ่น เอช สี่ นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำขาวสูงนะครับ อ่ะ เรามาดูแสงนะครับผมของไฟหน้าก่อนนะครับ อ่า อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ แสงไฟหน้านะครับผม อันนี้หนึ่งคู่นะครับ ยังไม่เปิดสปอตไลท์นะครับ แสงไฟหน้านะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตาชาวบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดสปอตไลท์ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสปอตไลท์ไฟต่ำ สามสิบ วัตต์นะครับ ลูกค้าเลือกสปอตไลท์เป็นขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันของสปอตไลท์นะครับ อ่า แล้วก็ไฟสูงไฟพาสนะครับ จะเป็นสีเหลืองล้วนนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ เปิดค้างได้ก็คือสีเหลืองล้วนนะครับ แล้วก็พาสตามมือนะครับ อ่า ถ้าไม่ ถ้าไม่เปิดนะครับ ก็พาสได้แบบนี้นะครับ ถ้าเปิดไฟต่ำพาสมันตัดเป็นสูงแบบนี้ครับ เรามาดูนะครับผมว่าแสงสองคู่นี้ทั้งไฟหน้าและไฟสปอตไลท์นะครับ แยงตาไหมนะครับผม อ่า นี่นะครับ วิ่งลงพื้นเต็มๆแบบนี้นะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ Forza สามร้อย เปลี่ยนหลอดไฟหน้าได้นะครับ อ่า คู่เดียวจบครับ SUNBEAM ประกันหกเดือนเต็มครับ ไฟหน้าก็ประกันหกเดือนนะครับ เสียเปลี่ยนหลอดใหม่ครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ